เมื่อวันที่ 7 กันยายน 2562 ที่ผ่านมา กลุ่มบริษัทต้องบุญ ได้จัดอบรมหลักสูตรการปฐมพยาบาลเบื้องต้นและการช่วยฟื้นคืนชีพ หรือ CPR โดยมีพนักงานจากกลุ่มบริษัทต้องบุญ ประกอบด้วย TSK Logistics TB Tank ต้องบุญปิโตรเลียม ได้เข้าอบรมโดยพร้อมเพรียงกัน ทั้งนี้ได้รับการสนับสนุนวิทยากรจากศูนย์อุบัติเหตุฉุกเฉินและนิติเวชจากโรงพยาบาลปักธงชัย
ไม่ต้องช่วยค่ะคนไข้ตอนนี้ไม่รู้สึกตัวแล้วก็ลากไปนะคะ ไหนจับไหมอาหารหลังให้เพื่อนนิดนึง หลังเพื่อนนิดนึง จับเข็มขัดเลยค่ะจับให้อยู่เลยเข็มขัดจับเข็มขัด อันนี้นายแบบกิตติมศักดิ์ของเราเลยนะคะตบมือให้เพื่อนเลยค่ะ ขึ้นนะคะอีกคนนึงคนที่สามจะต้องเป็นคนนำทางนะคะอันนี้เป็นการประยุกต์นะในการที่จะทำเปลสนามนะคะ ผ้าต้องยาวเลยตัวเนาะอาจจะใช้เป็นสองผืนก็ได้ ชักไม่มั่นใจ ให้สัญญาณพร้อมกันนะคะ
1 2 3
เห็นไหมคะ ผ้าปูที่นอนผ้าอะไรก็ได้นะคะไม้สอง ก็สามารถประยุกต์ใช้สองข้างบ้านๆนะ มุมสองข้าง ลากจุดตัดอันนี้วิธีบ้านๆนะวิธีที่หนึ่งหาจุดตัดค่ะตรงกลาง
ในช่วงเช้าเป็นภาคทฤษฎีและชมการสาธิตจากเจ้าหน้าที่ ในภาคบ่ายเป็นการแบ่งกลุ่มย่อย เพื่อให้ผู้เข้าอบรมได้ทดลองปฏิบัติ โดยมีวิทยากรควบคุมและให้คำแนะนำอย่างใกล้ชิด